พี่ปีชานะครับปิดมานะครับรอบที่สามแล้วนะครับ นี่นะครับเหรียญละร้อยเดียวนะครับเหรียญละร้อยเดียวนะครับพี่ปีชาปิดไปได้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับมีไม่มากแล้วนะครับเหรียญที่เป็นทั้งห้าไทยและก็ห้าอาราบิกในประเทศไทยแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากมากๆครับต่อไปนะครับเหรียญละสามสิบบาทก็คือคุดเฉียงใหญ่ๆเท่ากันแบบนี้นะครับแต่เป็นคุดเฉียงนะครับเหรียญละสามสิบบาทนะครับแล้วก็เหรียญละสามสิบบาทนะครับสองห้าสองสองนะครับสองห้าสองศูนย์นะครับแล้วก็สองห้าสองห้าเหรียญละร้อยเดียวครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับสามารถสั่งมาได้เลยนะครับนี่ครับพี่ปีชาปิดไปแล้วนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเหรียญละสามสิบบาทนะครับจำนวนสิบเหรียญนะครับแล้วก็เหรียญสองห้าสองห้าแบบนี้นะครับเหรียญละร้อยบาทนะครับจำนวนสิบเหรียญนะครับรวมปลายทางค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับรวมเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งแล้วนะครับขอบพระคุณพี่ปีชามากเลยนะครับสั่งมาหลายรอบแล้วเพื่อนๆที่สนใจนะครับอย่าช้าอย่าช้านะครับรีบทักกันเข้ามาเลยนะครับรุ่นนี้ร้อยเดียวหายากมากๆครับ สนใจ ทักใต้คลิปนี้ครับ